สวัสดีครับ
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 ครับ
น้องก้ากับน้องมุกนะครับวันนี้น้องก้ากับน้องมุกก็มารับรถ
ครับ
Honda Jazz นะครับ
ครับ
จากทางวิสารออโต้คาร์นะครับก็อยากให้พูดถึงความประทับใจที่มาใช้บริการของวิสารออโต้คาร์บ้างครับ
ประทับใจมากครับตรงที่พี่เอคอยประสานงานตามเรื่องให้ทุกอย่างเลยครับผมคอยโทรบอกนู่นบอกนี่ทุกเรื่องเลยครับผม
รู้จักวิสารออโต้คาร์จากไหนครับ
พอดีมีคนแนะนำมาครับผม
อ๋อมีคนแนะนำมานะครับที่เขาติดใจในบริการแล้วก็แนะนำมา
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อโอเคแล้วมาดูแล้วการบริการหรือสภาพรถเป็นยังไงบ้างครับ
สภาพรถดีมากเลยครับผมสวยกว่าที่คิดไว้เลยประทับใจมากครับครับผม
รู้ผลรวดเร็วไหม
รวดเร็วมากครับพี่ตอนแรกนึกว่าจะยากจะไม่ผ่านด้วยอะไรอย่างนี้ก็พี่เอดันให้ก็ประทับใจมากเลยครับ
โอเคท้ายสั้นๆเนาะอยากให้กล้ากับบุ๊กฝากอะไรกับทางคนที่กำลังมองหารถมือสองอยู่อะ
ครับ ก็สำหรับคนไหนนะครับที่อยากจะได้รถสักคันหนึ่งก็ลองเข้ามาดูที่วิสารออโต้คาร์ก็ได้ครับรถสวยสภาพดีแล้วก็การบริการดีมากเลยครับครับผม
โอเคถ้าไงวันนี้ขอบคุณน้องก้ากับน้องมุกมากนะครับเฮงๆรวยๆ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับครับวิสารออโต้คาร์
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ